ครับ ช่วงเช้าๆวันนี้แดดอ่อนๆนะครับ ก็ได้มาอยู่ในบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ ข้าว เริ่มเขียวนะครับ มาดูชมวิวทิวทัศน์นะครับ สวยเลยมีหมอกลงด้วยตอนเช้านะครับ แดดอ่อนๆนะครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้ ครับก็มา ครับ ก็มาอยู่ในบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาคือเก่านะครับ เป็นบรรยากาศที่ บริสุทธิ์ยามเช้านะครับ ช่วงเช้าครับบ่ทันถึงเวลา เฮ็ดงานส่งผมเนาะ หากก็ลงมา อยู่ในบรรยากาศทุ่งนานะครับก็แถวนี้ก็มีนาปรังนะครับ ส่วนทางนี้ก็ บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็บ่ได้เฮ็ดดอกปีนี้นะครับบ่ได้เฮ็ดนาปรังครับ แค่มาปรับดินไว้เฉยๆนะครับ เปล่าไว้นะครับ นี่ก็เป็น เรียกว่า คันแทนานะครับ คันแทยะนาใหญ่นี่ครับเพื่อหยัง จุดประสงค์ก็เพื่อสิได้ปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ ปลูกต้นใหญ่ไม้ป่าหรือปลูกหยังก็แล้วแต่ที่ปลูกนะครับก็อยากได้คันแทใหญ่มาดีมันก็ ขังน้ำอยู่นะครับพี่น้อง อาศัยว่าขังน้ำอยู่ นะครับ พื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เขาปรับหน้าใหม่นะครับ เบิ่ง จักเขานกเขายังครับแซวคักเลยแซวคึกเลย แซวเลยนะมันนี่ครับเอ้ยมัน เป็นเพิ่นอยากเกิดเนาะ พอดีดุดดินมาไว้ในกันแท้มันก็ เอ้ยนี่มันหลายนะครับ <laughs> ครับอยู่ในบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับ นี่ละบ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นแบบนี้นะครับ กันแท้คู่กันแท้หน้าผมก็เซ็ตไปจังซี่ ซึ่งเป็นสายทางเป็นทางเส้นเข้าหมู่บ้านนะครับ เฮ็ดประมาณ3คันแท่หน้านะครับ นะครับพี่น้อง นะบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับก็อยู่ในบรรยากาศจังซี่แหละครับ เป็นบรรยากาศ ที่ ทุกคนก็บางท่านก็อยากเจอบรรยากาศแบบนี้เนาะ มันก็ได้อากาศบริสุทธิ์ โอ้เขาเฮ็ด ไฮ่ ก็อยู่โซนพูนพวกเฮ็ดไฮ่ย่างไฮ่หยังนะครับ ลงมาก็เป็น เฮ็ดนาได้สองเทื่อแถวนี้นะครับแต่ว่าน้ำปีใดน้ำพอกับผลผลิตดีแน่ปีใดน้ำบ่พอก็ พออาศัยน้ำ ชลประทานนะครับ ครับก็ทักทายกันส่ำนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ร้านบ่ทันได้เปิดนะครับ ลงมาไฮ่มานาก่อน <laughs> ครับ สวัสดีครับ